ดาฮอนใช่ไหม
ตัวแรงที่สุดของดาฮอน
speed ไงก็มันมีคำว่า speed
มันถึงได้ชื่อว่า speed ไง
เร็วกว่านรก
แล้วก็ D8 อันนี้ไม่ใช้คำว่า D8 แล้วนะ
อือฮะ
ไม่มีคำว่า D8 นะ
อ่าฮะ
แต่เป็น 8 เกียร์
นี่คุณหาข้อมูลมาหมดแล้วใช่ไหมโอ้โห
ใช่ครับ
ทำสปอร์ตดีเนาะ
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวผมจะลองไปขี่ดูแล้วเดี๋ยวค่อยบอกครับผม
อ่าฮะ ได้ อ่ะมาคุย
แต่คันนี้หนักกว่านะพี่นะ
เรามาคุยกับแอดมินหน่อยดีกว่าเป็นไงแอดมินตอนนี้ช่วงนี้เป็นไงบ้างฮะคุณเป็นคนที่ดูเพจใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะดูแลเพจ
ดูคนนี้เองใช่ไหมเป็นคนที่เขาทักมาแล้วตอบคำถาม
ใช่ ใช่ค่ะแต่จริงๆเราก็ตอบโดยรวมตอบด้วยกันหมดถ้าเกิดสมมติว่า
อ่า
เออเราไม่ว่างเงี้ยก็จะเป็นพี่ดุยตอบด้วยเหมือนกัน
ก็คือว่าตอบใน Messenger ตอนเขาทักมาในเฟซใช่ไหมในเพจแล้วเป็นไงบ้างช่วงนี้คนเขาสนใจจักรยานประเภทไหนบ้าง
ใช่ ใช่ค่ะ มีจักรยานที่สนใจเป็นจักรยานพับแล้วก็เป็นจักรยานทั่วๆไปแม่บ้านก็ขายดีขายดีทุกรุ่นค่ะ
ขายดีทุกรุ่นเสือหมอบนี่จะไปแล้วนะเนี่ยตอนนั้นเห็นจอดเรียงๆเนี้ยมันหลุดไปเยอะแล้วนะ
ใช่ ใช่ค่ะเยอะเพราะว่าส่วนมากบางทีลูกค้าที่จะมาซื้อเนี่ยจะเป็นลูกค้าที่ใช้งานจริง
ฮะ
ก็คือว่าเขาต้องการ รถสำหรับไปขี่ขับขี่อะไรเงี้ยก็จะเป็นเสือหมอบแล้วก็
ฮะ นี่พี่หลุยนะ
ส่วน ที่จะเป็น พวก สินค้าอย่างอื่นเนี่ยจะเป็นพวก ดาฮอนอะไรเงี้ย
อืม
อันนี้ลูกค้าจะมาซื้อยกส่ง
ฮะ
ส่งเลย
เหรอ
ที่10 คันขึ้นอะไรเงี้ย
เหรอโอ้โหนี่ดาวฮอนเพียบแล้วสมมุติมีคนมาถามในเพจว่า
ใช่ค่ะ
ผมอยากได้เสือหมอบมีงบอยู่ประมาณ6,500 6,000
ได้ได้ตัวนี้
ก็เราก็จะถ่ายรูปให้เขาดู
ใช่
อย่างนั้นใช่ป่ะ
ที่เหลือก็จะเป็นตามราคาแล้วแต่
อ่าฮะ
นะคะ อันนี้ราคานี่คือวางปัก
รู้หมดเลยอ่ะอย่างเช่น คันเนี้ยเฟลเงี้ย
ราคาแน่นอนเนี่ยนี่ต้องถามพี่ดุยเลยถ้าราคานี้
คันนี้ ถามนี่เลย
ตัวแพงสูง
ฮะ ตัวสูงสูง
ใช่ต้องถามพี่ดุยพี่ดุยพี่ดุยจะรู้ดี <laughs> ช่างเทพช่างเทพค่ะ
อ่าฮะเท่ไหมเพราะไม่เพราะแกเป็นคนไปดูมาเอง
ใช่ใช่
ใช่ไหมแกไปเลือกมาจากญี่ปุ่นเลย
ใช่
แล้วอย่างเสือภูเขาอ่ะเสือภูเขาอย่างเงี้ย มีราคาเริ่มต้นเท่าไหร่กันบ้าง
เสือภูเขาเหรอคะ7,000กว่าก็มีค่ะ
7,000 กว่าก็มี
ราคาเราเริ่มตั้งแต่6,000 5,000กว่าขึ้นไปค่ะ
เสือภูเขา
ลดได้ราคาลดได้ยัง
ลดได้
ถ้าคิดค่าส่งก็จะคิดค่าส่งตามจริง
อ่าฮะ
450 บาท
ประมาณเท่าไหร่เออเขาส่งกันอ่ะอย่างเฉลี่ยเสือหมอบเสือภูเขาเนี่ยเขาส่งกันคันเท่าไหร่อ่ะ
ทุกคันทุกรุ่นก็คือ450เราส่งตามจริงหมดค่ะ
450 บาทเองเหรอ
ใช่ค่ะ450 บาท
ถึงบ้านลูกค้าเลย
ถึงบ้านลูกค้าเลยแล้วก็สั่งวันนี้เราแพ็ควันนี้เลย
ไม่ว่า เหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อเหรอ ก็คือ add มาในเพจ Facebook ก็ส่งรูปให้ดูได้ใช่ป่ะ
ได้ค่ะ
สมมติว่าเขา add มาถามเดี๋ยวผมจะปักเพจอะไว้ให้ใต้คลิปอยู่แล้ว
ได้
เนาะก็ add แล้วก็ Messenger มาถาม
ได้ค่ะ
ใช่ป่ะแล้วก็เราจะถ่ายรูปให้ดูใช่ไหมว่ารุ่นไหนรุ่นไหนยังไง
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ ใช่ใช่ใช่แล้วก็แต่ละรุ่นนี่คือว่า
อืม
ถ้าลูกค้าสั่งมาปุ๊บอันไหนที่มันขายแล้วเราก็จะแปะภาพเลยว่าเอาขายแล้วเออใช่
อันนั้นขายแล้ว อืมปิด
แต่สินค้าบางรุ่นมันก็จะมีตัวที่มันซ้ำๆกันนะคะ
มันมีซ้ำกันเนาะ
มีค่ะมี
อย่างดาฮอนนี้มีเป็นร้อยคันเลยนะ
โอ้มีเยอะนะ
ตอนนี้น่าจะไม่ถึงแล้วล่ะ
ตอนนี้ไม่ถือแล้ว
เพราะว่าไปทีละสิบสิบสิบเนี่ย
ลูก ค้า
ใช่ไหม
ลูกค้ามาตัดทีก็เยอะนะ
เหรอ
ใช่
เขาตัดไปขี่เองเหรอหรือไง
ขายส่งค่ะลูกค้าเพราะว่าพี่หลุยเขาจะมีเพจอยู่ที่ไทย
<laughs> มีขายด้วย
PBS
อ่า
มีช่องไทย PBS ที่เขาเคยออกรายการอยู่
อ่าอ่า
ใช่ค่ะพอช่องที่เขา
โอ้เคยออกไทย PBS
เคยออกรายการไทย
อืม
PBS ค่ะเขาออกรายการอยู่แล้วคราวนี้ปุ๊บเสร็จคราวนี้ลูกค้าติดตามมาจากตรงนั้น
อืม อ่า
พอติดตามจากตรงนั้นเนี่ยเขาก็รู้สึกสนใจสนใจเสร็จแล้วเขาต้องการช่องทางทำมาหากินอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ก็มาติดต่อคุยกับพี่หลุยพี่หลุยก็ให้คำแนะนำพอให้คำแนะนำเสร็จลูกค้าก็มาเป็นลูกค้าเรา
อ่า เออเหรอโอ้ดีเนาะ
ใช่ค่ะ
คนดูเยอะนะตรงนั้นนะ
ตรงนั้นเขาก็เลยมาเป็นลูกค้าแล้วพอเป็นลูกค้าเราเสร็จปุ๊บการซื้อขายก็เกิดขึ้นพอซื้อขายเกิดขึ้นปุ๊บมันก็แนะนำปากต่อปาก
อ่าฮะ อ่าเหมือนกับ
แล้วอีกอย่างสินค้าของพี่หลุยนี่เขา คัดมาเอง
อ่า
มันไม่ได้เป็นรถที่ว่ามือสองหรือว่าลูกค้าเลิกใช้แล้วนะคะ ทางรัฐบาลญี่ปุ่นคือค่อนข้างจะแบบว่าเข้มงวด ถ้าใครจอดผิดที่ปุ๊บเขาก็ยึดเลย
เขายึด
ใช่พอเขายึดเลยเสร็จปุ๊บรัฐบาลก็นำมาขายต่อ
อ่ายึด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  อ่า
เราก็นำจากตรงนี้เนี่ยนำสินค้ามาลงตรงนี้เพราะฉะนั้นสินค้าไม่ใช่เป็นสินค้าเสียหาย
ออกมาประมูล
ไม่ใช่สินค้ามือสองที่ว่าลักขโมยมาหรือไม่มีแน่นอน
อืม
มันเป็นสินค้าที่คุณภาพดีสินค้าดีเพียงแต่ว่าทางกฎหมายที่นู่นเขาค่อนข้างแรงแค่นั้นเอง
อืม อืมเดี๋ยวเขาเคี่ยวเนาะจอดรถผิดที่นี้เขาจัดการเลยเนาะยึดยกขึ้นรถเลยนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้โหทำเหมือน สุนัขจรจัดเลยนะ <laughs> เป็นจักรยานแต่ว่าโอ้โหเป็นจักรยานที่ดีๆเนาะ
ใช่ค่ะ
มีหน้าแบบว่าแต่ละคันนี่แบบว่า
ใช่จักรยานแต่ละคันก็คือว่าไม่มีที่สภาพเสียไม่มีค่ะคือสภาพ
อืม เอออาจจะเป็นอาจจะเก่าชื้นหน่อยโซ่เป็นสนิมหน่อยเอามาขัดได้หมด
ขัดได้หมดค่ะ
เนาะคือมันไม่ได้เก่าเก่าจากการใช้
เรามีช่างเทพอยู่วิธีการขัดเราไปดูตัดการช่างเทพได้เพราะว่าเขากำลังทำอยู่เลยทุกวัน
ช่างเทพช่างเทพบอกว่าทำไม่ทันแล้วตอนนี้ <laughs> ช่างเทพทำไม่ทัน
ใช่ ทำไมทัน อยากดูวิธีการก็
อ่าฮะ
เดี๋ยวให้พี่เขาไปไล่ๆดูวิธีการเริ่มต้นจากอะไรทำอะไรก็คือ
เหรอ อืม
แล้วก็ออกมาเงากิ๊บเลย
เหรอ
ใช่ค่ะ
อ่าฮะ
อย่างลูกชายที่มารับวันนี้นะคะ
ใช่ใช่
เพิ่งจะเสร็จไปค่ะ
เขามารับลูกชายเขา
ใช่ค่ะ
เนาะ
น้องดาฮอนน้องดาว
นี่นะฮะคนนี้คือน้องแอดมินนะฮะถ้าเกิดใครคุยด้วยนะ จะเป็นจะถามได้เลยนะถามได้หมดเลยนะว่ามีงบเท่านี้หรือจะเอารถแบบไหนประเภทไหนเนาะ
ทำได้เลยค่ะ ค่ะ
ก็ดูน้องได้แต่น้องไม่ได้ซ่อมเอง
ไม่ได้ซ่อมค่ะ
บางทีก็ไปซ่อม
ถอดอะไรส่งเวลาถ้าเกิดถึงว่าส่งเข้าพัสดุเราก็จะเป็นคนถอดเอง
<laughs> อ๋อเป็นคนแพ็คเหรอ
แพ็คเองค่ะถอดเอง
น้องเป็นคนแพ็คแต่ว่าทางนู้นช่างเทพเขาทำแต่น้องเป็นคนแพ็ค
ใช่ทำให้ แต่ว่าช่างก็จะคอยกำกับอยู่ระหว่างที่เราแพ็ค
แล้วไปส่งอ่ะแล้วตอนไปส่งอ่ะ
ใช่ช่างค่ะช่าง
อ๋อช่างใช่ไหมก็ส่งทุกวันเลย
แบกไม่ ส่งทุกวันค่ะแบกไม่ไหวค่ะ
แบกไม่ไหวนะโอเคขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ
ครับผมนี่นะฮะ ได้สัมภาษณ์น้องนะฮะ ใครทักมาคุยได้นะฮะก็ทักมาคุยอยากได้แบบไหนนะฮะเนี่ย เป็นกองสักขนาดนี้เลยนะฮะ
อันนี้เขาเรียกว่าอะไร ไอ้นี่ของปลอมนะ เอาเหรอปลอมคือปลอม
เต็มเลยนะฮะ
มินิก้า
ใช่ค่ะของมิก้า
ไม่ตกลงอันนี้มีคนซื้อไปแล้ว ไอ้4,500 จริงว่า ไม่เอาผมชอบ กำลังตั้งใจอยู่แต่ได้เกียร์ได้โอ้โหเกียร์โคตรโอเคเลย
อันนี้โคโมขี่ดีกว่าเยอะ
จริงโคโมขี่ดีกว่าเยอะ
โคโมขี่ดีกว่าเยอะ
กินคอสผมอะมาเทียบกับอลูมิเนียมอะโคโมดีกว่า
ได้เท่าไหร่
8,000อ่ะ
น้ำเลือด
จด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 
จดได้
จด ไม่เดี๋ยวงง
เดี๋ยวงง
ทางไหนคะทางไหนคะ
อ่ะคันนี้คันนี้
เนี่ยเรา
พี่ลองสูบ
ติดแปด
ลมขี่ดู
นี่สูบลงไหมหน่อยอ่ะ
สูบลมขี่ดู เกียร์หมุน ไม่งั้นแล้วพี่ลองเอาเกียร์นี้ใส่หน้าแล้วเอาคันนี้ไปขี่นะอ้าวทำไมคันนี้
ไปแล้วคันนี้ที่บอกไม่มีคนจอง
ไปแล้วอ่า
ตาพี่ตาผมสิ
ไม่ใหม่นี่เขาก็เลือกมาแล้ว
ตาผมเลือกตอนลงเลย
สวยนะมาเอ๊ะนี่คืออะไรอ่ะอ๋อ
เอาจมูกมันเอาไว้ติดกระเป๋า
นี่แบบดูดิเลเวลยังอยู่ครบหมด
คันนี้นะ
นี่แฮนด์สวยเนาะออกสีส้มๆเลยเนาะแบบทำดีจริงเนี่ย
เลย
โอ้ยพี่แม่งเกียร์แม่งโคตรนิ่มอ่ะเกียร์โคตรนิ่มอ่ะ
นิ่มกว่าเอามันเป็นสลามไง
ฮะ
speed 8
เป็นสลาม
ใช่แบบนึบๆเลย
speed อะ speed
speed อ่ะ8 speed
ตัวชุดขับก็เป็นสลามด้วย
แต่ผมก็มีจริงอ่ะ พี่มา
เท่าไหร่แล้วพี่เลย
8
แน่นอนผม
มือหมื่นเกือบหมื่น
เลือก สุดๆ
หล่อองค์เต็มเติมหล่อหล่อของพี่
ไม่ แต่ลึกกว่าผมบอกเลย
ต่อไปเดี๋ยวส่งไป
ดีครับพี่
นี่
นี่หักคอเลย
อุ้ยไอ้ดาวอ่ะสวย
แต่เคิร์ฟ
20,000คันนี้
มีหลายรุ่น
ไม่เป็นสีทองตัวเคิร์ฟของผมอ่ะแต่ผมขายแล้ว
ตอนนี้ ต้อง
มีคันนึงอ่ะ น้ำเงินขัดทอง
พับได้ไหม ได้ครับพับให้ดูหน่อย ผมอยากรู้พับ step ที่มันพับเลยอ่ะผมจะเอาขึ้นรถ
มาได้มาผมพับให้มา
พี่พับให้ดูหน่อยผมไม่ถนัด
มาครับมาครับ ขั้นแรกนะต้องหาจุดสีแดงก่อนครับ ไม่มีเบรกครับไม่เป็นไรครับ มัวๆ
นี่คือน้ำอะไร
น้ำไหลเลยค่ะน้ำไหล
เนี่ย
เสาไอ้นี่ไงเสาตกมันค่ะ
แค่นี้เอง แค่นี้เอง
อ๋อเสาตกมันมันน้ำมันออกมา
โอเค เอาสภาพนี้แล้วกัน
ไม่ใช่ละ
พี่โหน่งเขาบอกว่าเราบรรทุกใส่รถมอเตอร์ไซค์เขาไม่เชื่อเรา
ฮะ เอาจริงๆผมใส่มอไซค์ไปขับกันนะ
พี่โหน่งมี
ใบเลนนะครับที่ที่สกายเลนนะ
ใช่ใช่ผมก็ไปเที่ยวกันอะไรกันไงก็คือมอไซค์มันคล่องตัวกว่าไงเพราะรถยนต์กว่าจะหาที่จอดใช่ป่ะ
โอ้โห อืม อ่า
ผมก็เลยเอามอไซค์ใส่ท้ายรถมอเอ้ยเอาจักรยานใส่ท้ายมอไซค์แล้วไปติดแหลก
อื ม
มันจะมีแหลก
อ๋อครับ
ไอ้เกียร์
พับไป
แล้วเฟรมด้วยเฟรมแบบ
ชอบสีมันถ้าสีมันไม่โดนผมไม่ได้เตะตาหรอกสีมันโดนดี
เอาพับขึ้นก่อนคราวนี้พี่ลองขี่แล้วพี่จะได้รู้เลย
ไม่ต้องพับพี่เอาสภาพนี้เลยเดี๋ยวรถไปเขา
แค่ดูแค่จานไอ้ขาพับนี่ก็เป็นพันแล้วนะไอ้ที่ถีบ
เนี่ย
ตรงไหน
ที่เนี่ย
ใช่ที่ถีบก็เป็นพันแล้วก็ขายกันเป็นพันแล้ว
แล้วมันหุบยังไงเนี่ย
เอาพี่ดันเข้าแล้วหุบลง
ก็
ใช่
เอายังไงนะรบกวนหน่อยวันนี้เราไม่เป็น
อ๋อมีล็อกของเขาเหรอ
อ๋อมันจะผุบเข้าไปใช่ไหม
ใช่มันจะฮุบเข้าไปแต่ว่า
ลองพับ
อ๋อมันอาจจะฝืดหน่อย
มันอาจจะฝืดหน่อยก็ได้
ไม่ฝืดหรอกมันพับได้ขนาด
นี่
อ๋อโอเค
นี้
get
ไม่มันเป็นอลูมิเนียมด้วยนะ
ใช่ใช่ใช่อลูมิเนียม
เนี่ย ปกติดาวฮอนก็จะเป็นประมาณนี้ฮะที่พับจะเป็นอย่างนี้
พี่ แลก
อะแลกเหรอแลกอะไรแลกขาเหรอ
จะเป็นอย่างนี้ เนี่ยอย่างเงี้ย
โอ้โห
เนี่ย
อย่างน้อย
มันจะเป็นอย่างนี้นะเนี่ย
อ๋อ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างเงี้ย
อ๋อครับพี่โอเค
คือรุ่นใหม่ก็จะเป็นอย่างนี้ฮะแต่อย่างเงี้ยเนี่ย
แต่หล่ออะรถพี่เขาหล่อมาก
เนี่ยสวยแล้วเนี่ย
ใช่ไม่ใช่คือ body รวมเขา frame เขาดูมองมันจริง
น้ำหนักแม่ง
โอ้
อย่า
โอ้
พี่เชื่อผมพี่ ปั่นไหลตัวนู้นไหลกว่า
โอ้แต่ก็พอกันนะน้ำหนักไม่เท่าไหร่หรอก frame แต่อันนี้น่าจะเบากว่าหน่อย
แรงมัน
อ่าฮะ
เขาเรียกว่าแรงเลยนะแรงแบบ
torque อะไรอย่างเงี้ยเหรอไม่ใช่
โยกอะความโยกอะ
อ๋อ
อันนู้นอะแข็งกว่า มันความยืดหยุ่นอะอลูมิเนียมมันแรงแบบยืดหยุ่นแบบ เท่าที่ผมใช้
อ๋อนี่มันมีที่ล็อกอยู่นี้นะต้องกดเข้าไปให้ลึก
แล้ว โคโมไหล
อย่างนี้แล้วก็
แต่อันนี้
โยกมาอย่างนี้
ลองขี่ไป
ตรงนี้ นะฮะมีที่ล็อกโผล่มาอย่างนี้ไม่เคยเห็นเลยนะรุ่นนี้ โอ้โห
ไม่ครบเลยนะ
โอ้โหไอ้เฮ้ยตรงนี้ที่ถีบอย่างดีเลยเนาะดูดิ
มันเป็นอลูมิเนียมแล้วมันเป็นโคโมคือเหล็กแบบเบา
แล้วดูดิ
ใช่
เป็นแบริ่งอ่ะ
เนี่ยเกียร์ดีมากเลยพี่เกียร์นิ่มนิ่มโคตร
ก็ถูก
แบบอึดอึดอึด
ก็ SRAM มันเป็นอีกเกรดหนึ่ง มันมีชิมาโน่ SRAM แล้วก็คอมแพคโนโล
อ่าฮะ อ๋อ
คอมแพคส่วนใหญ่จะเป็นรถยุโรปใช้คอมแพคโนโล แคมปัสอ่ะเขาเรียกแคมปัส
เอาเลย150อ่ะเดี๋ยวเอาตัวนี้ มีตัวนี้อีกไหมเนี่ย บอร์ดวอล์ก
บอร์ดวอล์กเป็นโคโมนะบอร์ดวอล์กจริงๆมันเป็นโคโม
เอาบอร์ดวอล์กมาขี่ดีกว่าไหนๆมาละ
เพราะว่าโคโมมันจะให้ตัวเหล็กมันจะให้ตัวมากกว่าลู
พี่อันนี้ service เสร็จยังอ่ะ
ยังเดี๋ยวรอ
โอ้ขี้เกียจไปยกไงอยากลองบอร์ดวอล์กอีกไงลองไปดู
อยากลองหลายๆครั้งเนี่ยมาถึง
อ๋อพี่เขารู้อยู่แล้วพี่หนุ่ม
ครับ
พูดราคาผิดไปหน่อยนะเขารู้อยู่แล้ว
ไม่เป็นไร
ไอ้สีเขียว